สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพี่น้อง มาเลยครับ ต้มไส้ครับ นี่ครับ หางงัวพี่น้อง โอ้ มา แจ่วขมๆ ครับ ใส่ซอสนะครับ โอ้ เปื่อยแฮงพี่น้อง แตกออกเลย จุ่มเลยครับ อื้อหือ แซ่บขนาดครับ โอ้ย หาผักมากินพี่น้อง คักขนาดครับ ต้มเปื่อยๆ พี่น้อง หางใหญ่ๆ ครับ แบบละลายในปากเลยครับ ต้มเปื่อยๆ อื้อหือ พวงไส้พี่น้อง โอ้ พวงใหญ่ๆ โอ้ พี่น้อง ร้อนออกมาพี่น้อง โอ้ คักขนาดครับ ละลายในปากเลยครับ แล้วมาเห็นคลิปด้วยพี่น้องครับ ก็ฝากน้องกดคอมเมนต์ด้วยพี่น้องครับ <laughs> มึงอยู่ไสจังหวัดใดครับ เนี่ย ในประเทศนอกประเทศ เหนือใต้ออกตก พี่น้องอีสานบ้านเฮาครับ ฝากคอมเมนต์มาด้วยครับพี่น้อง กินบ่เบิดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง กินยากจังหน่อย ตอนใหญ่หลายครับ โอ้ อ้าปากกว้างนะพี่น้อง เอ้า สู้กับตก <laughs> ท่าเถอะพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยครับ มา ใส่แต่นี่เบิดก็พอแล้วพี่น้อง โอ้ ทุลักทุเล ยุงก็หลาย น้องก็จะหัวไปครับนะครับ <laughs> กินยากครับ เปื้อนนะพี่น้อง เรื่องสุดท้ายครับ มา บ่ไหวพี่น้อง ยุงหลายขนาด ถ่ายยามแลงมื้อนี้บ่ได้เลยพี่น้อง พี่น้องสิว่าติง ยังนอกมื้อนี้ ยุงพี่น้อง เตะก็แมงวัน แต่อันนี้เบิ้มกินแซ่บก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ผู้บ่กินงัวบ่กินหมู อันนี้ต้มใส่กันพี่น้องแล้วกัน ขอโทษขออภัยพี่น้อง กับกิริยาท่าทางในการกินครับ แต่ว่าสุภาพประการนะครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ